สือเปิดเซลล์สมองเปิดมุมมองเปิดโลก
ทีเคทีน
ในปัจจุบันเทคโนโลยีสารสนเทศและอินเทอร์เน็ตได้ถูกพัฒนาเพื่อให้ใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น อุทยานการเรียนรู้ TK Park และมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทย ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการนำเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้อย่างสร้างสรรค์และปลอดภัย จึงได้ร่วมกันจัดโครงการ จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ E-Learning ส่งเสริมการถ่ายทอดองค์ความรู้ E-Book เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะด้านคอมพิวเตอร์ และเป็นการขยายโอกาสให้แก่ครู เยาวชน นักเรียน ได้มีสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับกระแสโลก และความต้องการมากขึ้น ซึ่งโครงการนี้จะเป็นการต่อยอดให้ครู นักเรียนได้เรียนรู้การทำสื่อการสอนที่เป็นภาพเคลื่อนไหว โดยใช้โปรแกรม Adobe Captivate Free ทำให้บทเรียนน่าสนใจ ช่วยกระตุ้นการอ่าน และส่งเสริมการค้นหาความรู้ ที่สำคัญยังเป็นการกระจายความรู้ไปสู่เยาวชน นักเรียน บุคลากรในจังหวัดภูมิภาคต่างๆของประเทศ ที่ยังขาดโอกาสในการรับเทคโนโลยี และสื่อการสอนที่ทันสมัย อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park ร่วมสร้างสรรค์